สรุปคำว่าโอปปาติกะอำพรางเนี่ยมันหมายถึงอะไร เฮ้ย ผมอะ remind ถึงงานกลุ่มพวก local detective บางเล่มที่ผมชื่นชอบในอดีต งานสืบสวนสอบสวนที่เคลือบแฝงด้วย boy love เล่มนี้ มันพาเราไปไกลกว่าจุดที่ผมจะจินตนาการอยู่ซะหน่อย ก็คือการตั้งคำถามเรื่องศีลธรรม ความดี คนดี แบบไหนกันนะ คนดีกี่โมงอะถ้าคุณตัดสินใจจะอ่านกาสักอังฆาตอยู่แล้ว อยากอ่านโอปปาติกะอำพรางอยู่แล้ว ผมว่าอ่าน2เล่มนี้ก่อน จะได้มาเจอกับรจเลขกัมมันต์เล่มที่3ในจักรวาลฝาแฝดยอดนักสืบ ผมบอกเลยเลยว่ารจเลขนะแซ่บมาก
อาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์
สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ EP ที่ 11 ครับ อาจจะเห็นว่ามันห่างหายกันไปนานมาก ใช่ฮะ นานมากเกือบ 5 เดือน ผมไม่ได้อัดพอดแคสต์เลย เหตุผลที่ไม่ได้อัดผมว่าทุกคนเดากันได้ก็คือจัดสรรเวลาไม่ได้ครับ แต่ว่าผมมานั่งดูย้อนหลัง ผมพบว่าอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ทำมาแล้วถึง 10 EP ถ้าจะหยุดถ้าจะเลิกมันก็ดูลักลั่นอยู่สักหน่อย เพราะว่าปกติแล้วผมมักจะจบซีซั่นของการทำสิ่งต่างๆเอาไว้ที่ 12 ตอน 12 EP ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมานั่งดูแล้ว ที่แน่ๆคือปีหน้าอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่ๆ อยากจะทำรายการใหม่ใน YouTube แน่ๆ อยากจะพัฒนาคอนเทนต์ให้มันหลากหลายให้มันสนุกมากขึ้นแน่ๆ แต่กระนั้นจะปล่อยจบแบบนี้แล้วไปเริ่มขึ้นใหม่เลย ผมว่ามันขาดอะไรไปสักหน่อย ความตั้งใจก็เลยอันเอาอย่างนี้ มาทำอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ให้จบ 1 ซีซั่นคือ 12 EP ก่อน ส่วนปีหน้าจะมีรายการแบบไหนรูปแบบรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามในปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าผมติดค้างพวกคุณคือ EP นี้ครับ EP 11 และ EP หน้าคือ EP 12 จบปี 2567 พอดี เริ่มต้นใหม่ว่ากันใหม่ ตามนี้นะครับ และสำหรับท่านที่เพิ่งมาเจอกันครับ ยังไงผมฝากตัวด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กด Follow ช่องทางนี้เอาไว้ให้หน่อย ในปีหน้าจะมีคอนเทนต์สนุกๆเกี่ยวกับหนังสือมาแชร์กัน และโดยเฉพาะรายการอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์เนี่ยจะเป็นรายการหลักเหมือนเดิมครับ ผมแชร์หนังสือตามความเห็นของผมสัปดาห์ละ1เล่มเท่านั้น ชวนคุณคิด ชวนคุณแชร์ ชวนคุณอ่าน ชอบไม่ชอบอย่างไร ก็พูดคุยกันครับ ไม่ซับซ้อน ผมไม่อยากจะกดดัน ไม่อยากจะเคี่ยนตีตัวเองอีกอะที่ผ่านมาที่ผมทำพอดแคสต์ได้ไม่สม่ำเสมอเหตุผลหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าผมทำได้ไม่ดีอะผมยังพูดไม่สนุกขัดวางธีม วาง storyline ไม่สนุกโดยรวมคือไม่สนุก ก็เลยทำให้ไม่กล้าทำ แต่ตอนนี้ผมได้คำตอบว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเคี่ยนตีตัวเองขนาดนั้นก็ได้ ค่อยๆทำไป ทำเท่าที่ทำได้ ทำบนพื้นฐานของเราสนุก แล้วคนอื่นก็น่าจะสนุกไปด้วย ถ้าคิดแบบนี้ตัวเราน่าจะเบาขึ้น น่าจะง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันในอีก2 EP ในซีซั่น1นะฮะ และใน EP 11 นี้ครับ หนังสือที่ผมหยิบมาพูดถึงก็คือเล่มนี้ฮะ โอปปาติกะอำพรางครับ ของคุณกิตติศักดิ์ คงคาผู้เขียนกาสักอังฆาต ผมว่าการอ่านสืบสวนไทยที่มีบรรยากาศแปลกๆ บรรยากาศสนุกๆ ในขณะเดียวกันมีประเด็นทางสังคมเข้มข้น ท้ายปี น่าจะสนุกดี อีกอย่างหนึ่งคือตัวผมอะได้รับความไว้วางใจจากตัวผู้เขียนเนาะให้เป็นบรรณาธิการของเล่ม 2 ในซีรีส์กาสักอังฆาตก็คือเล่มที่ชื่อว่ารจเลขกัมมันต์เลยทำให้ผมต้องย้อนกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่านแล้วก็เจอหลายๆอย่าง อยากเอามาแชร์กันก่อนที่คุณจะได้อ่านเล่มต่อไปในปีหน้ามีนาคม 2568 เนาะเพราะฉะนั้นมาทบทวนกันก่อน หรือถ้าเกิดใครยังไม่อ่านอ่านไปด้วยกันได้ครับ ไม่มีสปอยประเด็นสำคัญ ไม่มีการบอกว่าใครเป็นคนทำเกิดอะไรขึ้น จนทำให้คุณเสียอรรถรสไม่มีแน่นอนนะครับเรื่องย่อก็คือเกิดเหตุคนหายครับ มีผู้ว่าจ้างคนหนึ่งตัดสินใจว่าจ้างให้อศิซึ่งเป็นผู้ช่วยของนักสืบหนุ่มซินแคลร์ ถ้าใครคุ้นชื่อนี้คงจะจำได้ครับว่าเป็นตัวเอกในเรื่องกาสักอังฆาต ซึ่งซินแคลร์เนี่ยมีผู้ช่วยก็คืออศินี่เองครับ ในเมื่อซินแคลร์ไม่อยู่อศิก็เลยต้องเป็นคนทำคดีต่อแทน คดีคนหายเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับ ก็แค่คนหายบนพื้นที่ห่างไกล พื้นที่กว้างใหญ่แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นรีสอร์ท เป็นสวนผลไม้ มีโรงแรม มีผู้คนที่ทำงานอยู่ในนั้นหลากหลายร้อยหลายพันคน แต่จริงๆแล้วมันมีความลับปิดบังซ่อนอยู่มากมายครับ เพราะการที่คนหายบนพื้นที่แบบนี้มันเกี่ยวพันกับความขัดแย้งที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต ทำไมพื้นที่แบบนี้ถึงดูเหมือนจะกฎหมายเอื้อมมือเข้าไปไม่ถึง เบาะแสต่างๆเมื่อผ่านกาลเวลาไปมันยังคงหลงเหลืออยู่ไหม แล้วก็ความจริงที่มันปิดบังซ่อนอยู่บนแผ่นดินผืนนี้คืออะไร ยิ่งใกล้วันงวดเข้าทุกทีแล้วที่จะหมดอายุความเนี่ยยิ่งต้องเร่งพยายามตามหาความจริง อสิจะทำอย่างไร จะยื่นมือไปขอความช่วยเหลือจากนักสืบหนุ่มซินแคลร์หรือไม่ และพวกเขาจะเจอกับความจริงที่กำลังตามหาไหมนั้นต้องไปอ่านเอาในเล่มนะครับ เรื่องย่อก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แพคเกจจิ้งของหนังสือเล่มนี้กันก่อน จริงๆต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้พิมพ์มาแล้ว2เวอร์ชันนะครับแต่ผมมีให้ดูทั้ง2ปกเนาะอันนี้คือปกแรกครับโอปปาติกะอำพรางนะครับก็พิมพ์ด้วยกระดาษ art card ปกติทั่วไปนะครับยังใช้นามปากกาว่านายพินต้าอยู่เลยใครรู้เนี่ยคงจะพอเดาได้ว่าคนผู้เขียนอย่างคุณกิตติศักดิ์ คงคาเนี่ยเขาใช้นามปากกานี้เมื่อพูดถึงงานกลุ่ม Y เขียนงานกลุ่ม Y งาน Boy Love นั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เวอร์ชันเดิมเขียนโดยใช้นามปากกานายพินต้าเนี่ยเดาไม่ยากครับว่าในเล่มมีเคมีความ Y ปรากฏอยู่ซึ่งตัวนั้นเป็นสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงเยอะๆในเล่มอย่างแน่นอนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้คือปกเวอร์ชันพิมพ์แรกก็จะมีความหนาน้อยกว่าเวอร์ชันพิมพ์ปัจจุบันสักหน่อยนึงนะ art card ปกติทั่วไปนะครับแต่นี่ฮะเวอร์ชันพิมพ์ปัจจุบันที่เป็นเวอร์ชันพิมพ์ครั้งที่2นี่ครับโอปปาติกะอำพรางเล่มนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาใช้กระดาษที่มี texture เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ขนาดรูปเล่มยังเท่าเดิมนะก็คือขนาด 12.8 x 18.5 เท่าเดิม แล้วก็ผมว่าสิ่งที่มันงดงามหรือมันดีขึ้นก็คือเรื่องของภาพประกอบรายละเอียดที่ผู้เขียนจงใจวางแล้วก็ใส่เข้าไปในเล่มเนี่ยก็คือจะมีภาพประกอบมีการติดตามคดีมีการ track ตัวรายละเอียดของคดีมีการวาดภาพประกอบเข้าไปด้วยนะครับซึ่งผมว่ามันช่วยคนอ่านได้เยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็จำนวนหน้าก็จะหนาเพิ่มเติมขึ้นมาสักหน่อยนึงประมาณโอ้หลายหน้าเลยนะหลายสิบหน้าครับที่ถ้าเกิดคุณได้อ่านเวอร์ชันนี้ก็จะเห็นจำนวนเล่มที่มันเพิ่มขึ้นมาหลายสิบหน้าเลยซึ่ง2เวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าคุณมีเล่มหนึ่งแล้วคุณจำเป็นต้องมีเล่มนี้ไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าในเวอร์ชั่นของโอปปาติกะอำพรางที่พิมพ์ใหม่เนี่ยครับมีฉากพิเศษ service คนที่ชื่นชอบงานกลุ่ม boy love เพิ่มเติมเข้ามาด้วยหลายฉากเลยหลายบทเลยแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้อรรถรสมากขึ้นสมบูรณ์ขึ้นในงานกลุ่ม boy love ผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องมีเล่มนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่านแบบโอเคสืบสวนสอบสวนเข้มข้นแล้วก็มีแค่กลิ่นมีเส้นมีบรรยากาศประกบเนี่ยคุณอ่านแค่เวอร์ชันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับโดยรวมเฉพาะ packaging ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกไม่เอาไม่ต้องไปนับเวอร์ชันแรกแล้วกันเนาะเป็นเวอร์ชันที่2เนี่ยผมคิดว่าเขาทำดีนะมีการพิมพ์มีการปั๊มนูนมี spot มี UV มีอะไรต่างๆเนาะก็ให้ไว้ที่ตามมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ8แล้วกันนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับพล็อตหรือหน้าหนังเนี่ยโอ้เป็นสิ่งที่ผมทะเลาะกับตัวเองอยู่พอสมควรเหมือนกันผมเดาเองนะว่านี่น่าจะเป็นเล่มแรกๆของผู้เขียนที่ตัดสินใจลงมือเขียนงานสืบสวนสอบสวนเข้มข้นธีมหลักเป็นเส้นสืบสวนสอบสวนอะเพราะฉะนั้นเดาว่าอาจจะยังไม่อยู่มือมากนักตัวพล็อตหรือตัวหน้าหนังของมันก็เลยเป็นเพียงแค่การที่มีคนหายมีความลับปิดบังซ่อนอยู่ซึ่งเมื่อดูจากข้อมูลประกอบเนี่ยผู้เขียนบอกว่าได้มาจากคดีที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมครับแล้วเอามาแตกแขนงแตกขยายออกมาเป็นเรื่องแต่งด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าว่ากันแค่เฉพาะเรื่องนี้แล้วดึงเข้าไปหาเรื่องว่ามีคนหายนะมีเหตุการณ์ปิดบังอำพรางอยู่นะบวกกับชื่อเรื่องด้วยโอปปาติกะอำพรางที่มันอาจจะไม่ได้บอกอะไรมากนักเนี่ยต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นหน้าหนังที่ธรรมดาครับไม่ได้เรียกร้องความสนใจได้มากขนาดนั้นแต่พอมีเคมีความวายมาวางแปะเอาไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งก็ใช้อยู่ในคำโฆษณาใช้อยู่ในตัวประกอบในการเล่าเรื่องเพื่อจะดึงเราเข้าสู่หนังสือเล่มนี้เหมือนกันเนี่ยก็เพิ่มความน่าสนใจเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งไม่ว่าคุณจะมีรสนิยมความชอบนิยายหรือวรรณกรรมแบบไหนก็ตามแต่ว่าพอมันเอางานกลุ่มสืบสวนสอบสวนเข้มข้นมาผสมกับงานกลุ่ม boy love มันแค่น่าอยากรู้มากขึ้นว่าพาไปในทิศทางไหนแต่สำหรับผมก็ไม่ได้มากขนาดนั้น ถ้าพูดตรงๆแล้วตัวพล็อตหรือตัวหน้าหนังที่ทำให้ผมสนใจและอยากจะตามหนังสือเล่มนี้ต่อมีค่อนข้างน้อยอยู่ผมเลยขออนุญาตวางไว้อยู่ที่ประมาณแค่7นะครับซึ่งอาจจะมีคนที่ให้คะแนนมากกว่านี้ก็ได้เรียกร้องเรื่องราวความสนใจเข้าสู่หนังสือเล่มนี้มากกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับผมอ่ะมันยังไม่พอนะครับและเมื่อตัดสลับมาพูดถึงเรื่อง character หลักๆในเล่มเนี่ยเราน่าจะพูดอยู่บนคน2คนก็น่าจะเพียงพอถึงแม้ว่าจะมี character หลายๆคนอยู่ในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเอกอย่างอาศิใช่ไหมที่เป็นผู้ช่วยของนักสืบหนุ่มซินแคลร์ มีตัวของกวินที่มาว่าจ้างอสิให้ตามหาพ่อของตัวเองก็คือกวีที่หายสาบสูญไป แล้วก็ยังมีตัวละครฝั่งที่อยู่บนสวนที่เป็นคู่ขัดแย้งของนายกวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายสิงห์นายเสือนายราเมศนายดำและอีกหลายๆคน ถึงแม้ว่า character จะดูเยอะ แต่ว่ามันมีขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบให้เรื่องรู้เรื่องนำเรื่องไปข้างหน้า ตัว character ที่แข็งแรงมากพอที่จะชวนให้เราหยิบขึ้นมาพูดคุยเป็นพิเศษน่าจะมีแค่2ตัวนี่แหละครับ ก็คืออสิกวิน ผมเลยขอพูดแค่2ตัวนี้แล้วกันเนาะอสิเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสีสันดีนะครับ เขาเป็นผู้ช่วยของนักสืบซินแคลร์ใช่ไหมอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นเขารอวันเติบโตขึ้นไปเป็นนักสืบหนุ่มเต็มตัวการมีอยู่ของอสิทำให้เราเห็นหรือเราเข้าใจนักสืบมือใหม่ทั้งหลายว่าเวลาเราสงสัยอะไร เราอยากรู้อะไร เราจะทำอย่างไรประมาณไหน และเมื่อเราไม่รู้หรือเราทำได้ไม่ดีพอ เราก็จะหงุดหงิดตัวเอง เลยทำให้ตัวเขาพึ่งพาทั้งซินแคลร์และก็แดเมียน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้ก็จะเป็นสารวัตรที่เป็นฝาแฝดของซินแคลร์ที่คอยช่วยเหลือกันเนี่ยอยู่พอสมควรเลย พูดง่ายๆว่าอาศิอาจจะไม่ได้เก่งขนาดมากพอที่จะดูแลคดีหรือเดินเรื่องได้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็มีเสน่ห์นะ เขามีความน่ารักของเขา และเมื่อเอามาประกบกับเคมีความวายวันก่อนผมคุย book club กับน้องๆหลายๆคนเขาบอกว่าตัวอาศิเนี่ยมีความมุ้งมิ้งน่ารักในแบบที่สาววายจะจิ้นหรือจะกรี๊ดกันได้ไม่ยากอ่ะผมก็อาจจะไม่มี sense ทางนี้แต่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็ดูน่ารักดีนะ แต่ก็ต้องการความช่วยเหลือเยอะอยู่สักหน่อย คือถ้าคนอ่านในลักษณะที่ต้องการจิ้นหรือเอาใจช่วยผมเชื่อว่าเขาน่าจะชอบตัวละครตัวนี้ได้ แต่ตัวผมรู้สึกว่าเขาเก่งไม่พอที่จะแบกเรื่อง เลยทำให้ผมไม่หลงรักเขาสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเอาใจช่วยเขาอย่างที่ควรจะเป็น ตัวผมเป็นอย่างนี้ก่อน ในขณะที่ตัวกวิน ซึ่งเป็นคู่จิ้น มันใช้คำว่าคู่จิ้นไม่ได้แล้วด้วยซ้ำมั้ง ที่ปรากฏในเรื่องครับเป็นตัวที่ต้องเดินเรื่องไปด้วยกันน่ะ เป็นตัวที่มาว่าจ้างอ่ะ คนคนนี้นี่ก็ดูเต็มไปด้วยความลึกลับ ไม่ค่อยรู้ไม่เข้าใจว่าเขารู้สึกอะไรแน่ๆ เขาต้องการอะไร และเขามีความลับปิดบังอะไรซ่อนอยู่ อันนี้เราไม่รู้นะครับในช่วงเริ่มต้น แต่ก็มีเสน่ห์ดี จนถึงจุดที่ตัวละคร2ตัวนี้ค่อยๆฝ่าฟันอุปสรรค เห็นอกเห็นใจกัน ค่อยๆเปิดเผยความจริงต่อกัน ไปจนถึงจุดที่มีความสัมพันธ์ต่อกัน ในฐานะคนอ่านที่ไม่ได้มีรสนิยมทาง boy love อย่างผม ผมก็ต้องพูดว่าเส้น storyline ที่เป็น love line ขึ้นมาแล้วมาประกบตัวละคร2ตัวนี้ก็น่ารักดีนะ แต่เดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดเยอะๆในตรง storytelling แล้วกันนะครับ แต่พูดง่ายๆว่าเมื่อเขามาประกบแบบนี้เราทำให้เห็น character 2ตัวนี้คนหนึ่งดูไร้เดียงสา คนหนึ่งมีความลับเยอะๆ แล้วเขามาอยู่ด้วยกันมันก็ดูน่ารักดี มันมีแค่นี้สำหรับผม มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น ในขณะที่ตัวละครตัวอื่นๆในเรื่องเนี่ย มันเหมือนมีเข้ามาให้เรื่องมันครบสมบูรณ์ตามพล็อตที่ตัวผู้เขียนอยากจะวาง หรืออยากจะเล่าเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะเรื่อง character ตัวผมเองอาจจะ วางไว้ได้ที่ประมาณ 7 เช่นกันนะครับก็ลองดูท่านอื่นอาจจะให้มากกว่าผมก็ได้พอมาพูดถึงตัว storytelling เนี่ยหนังสือเล่มนี้เดินเรื่องไปข้างหน้าครับมีย้อนอดีตบ้างตามเหตุการณ์ประปรายที่ควรจะเป็นแต่ก็เดินเรื่องเป็นเส้นตรง แล้วก็ใช้วิธีการเล่าผ่านสายตาของตัวละครเอก2ตัวเป็นหลักก็คือตัวอสิแล้วก็ตัวกวินเนาะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันค่อยๆเผยค่อยๆคลี่คลายระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้รู้ไปพร้อมกันกับตัวละครเอกเบาะแสประเด็นที่มาช่วยคลี่คลายให้เรื่องเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็จะมีมาแบบช่วยตัวเอกอยู่โดยสม่ำเสมออาจจะมาพร้อมความบังเอิญบ้างอาจจะมาพร้อมกับจังหวะที่ลงตัวบ้างก็ใช้คำว่าเป็นงานสืบสวนที่ก็อ่านสนุกครับในแง่มุมของความบันเทิงเนี่ยมันสนุกแหละเพราะมันก็อยากรู้นะว่าเรื่องมันจะพาไปจนถึงจุดไหนแต่มันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดแบบโอ้ว้าวแอบซ่อนขนาดนี้ได้ยังไงแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวเหรอก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกผมเดาว่าน่าจะเป็นงานเล่มแรกๆก่อนที่จะเกิดกาสักอังฆาตหรือก่อนที่จะเกิดหลายๆเล่มที่เป็นงานสืบสวนของตัวผู้เขียนน่ะเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยการจับจุดจับจังหวะอยู่พอสมควรกว่าที่จะเจอลายเซ็นที่แข็งแรงในแบบที่เป็นตัวของตัวเองเนาะอ่านไม่ซับซ้อนครับอ่านมือใหม่อ่านได้ยิ่งถ้าเกิดเป็นสาววายชอบงาน boy love อยู่แล้วผมว่ายิ่งอ่านสนุกเผลอๆติดมือสัก 3-4 ชั่วโมงครึ่งวันอาจจะอ่านจบแล้วก็อาจจะชอบอาจจะฟินอาจจะจิ้นเลยก็ได้เพราะว่าหลายๆคนที่ผมไปดู feedback มาเขากรี๊ดนะเขาชอบเส้นเรื่องนี้มากเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับว่ามันจะยากเกินไปสำหรับคุณการที่มีคนหายมีเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติมีข่าวมีความลึกลับดำมืดแล้วก็มีเคมีความวายพวกนี้ผู้เขียนเก่งตรงที่ปรุงมันเอาไว้ด้วยกันแล้วอร่อยสำหรับมือใหม่ได้แต่สำหรับคนที่อ่านงานสืบสวนสอบสวนมาสักระยะหนึ่งแล้วผมคิดว่าคุณอาจจะต้องวางใจปล่อยใจจอยๆไว้สักประมาณหนึ่งอ่ะอย่าคาดหวังกับมันมากอ่านเน้นสนุกเน้นความบันเทิงก็น่าจะเพียงพอเนาะเพราะฉะนั้นในตัว storytelling ผมให้ไว้ที่ประมาณ 8 ครับอ่านเอาบันเทิงได้อ่านสนุกได้อย่างแน่นอนและเมื่อมาถึง key takeaway ครับสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดสิ่งที่เป็นตัวที่ควรจะต้องหยิบจับคว้าออกมาจากงานสืบสวนสอบสวนแน่นอนมันคือความสนุกคือ climax คือความบันเทิงที่เมื่อพออ่านจบแล้วเปิดสิ่งนี้ออกมาแล้วมันเซอร์ไพรส์หรือมันทำงานทางอารมณ์กับเราเยอะๆว่าผู้เขียนสามารถเก็บงำซ่อนสิ่งนี้มาผ่าน packaging ที่ค่อยๆบรรจงห่อให้เราตามมาระหว่างทางใช่ปะซึ่งตัว Key Takeaway ที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ผมว่าผมถือเป็นการเปิดประตูที่ดีในงานกลุ่ม LGBTQ หรืองาน Boy Love ที่ผมไม่เคยได้อ่านหรือว่าไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเฮ้ยได้รู้ไว้ว่างานกลุ่มนี้มันเป็นแบบนี้แล้วก็มัน service แฟนๆได้ประมาณนี้คนชื่นชอบมันในแง่คิดวิธีคิดแบบไหนแต่ในขณะที่ตัวเซอร์ไพรส์หรือตัว ที่ทำงานทางอารมณ์เยอะๆสำหรับผมอาจจะยังไม่ค่อยถึงทำงานมากไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็มันก็จะมีความขบพูดคุยกันชัดๆว่าเอ๊ะสรุปคำว่าโอปปาติกะอำพรางเนี่ยมันหมายถึงอะไรเพราะตัวผมทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคำว่าโอปปาติกะเนี่ยใน ศาสนาพุทธเนี่ยมันหมายถึงการเกิดทั้ง4เนาะไม่ว่าจะเป็นอัณฑชะสังเสทชะชราพุชะโอปปาติกะผมก็พยายามเชื่อมโยงว่าตัวโอปปาติกะเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงซึ่งผมจะไม่ spoil นะว่าผมถอดรหัสออกมาได้อย่างไรแต่ถ้าพูดถึงความหมายของคำคำนี้จริงๆมันหมายถึงการผุดการเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนจากจุดที่ไม่มีอะไรเลยและเป็นตัวเลยอะยกตัวอย่างเช่นพวกเปรตอสุรกายพราหมณ์พรหมเทพเทวดาอารักษ์ทั้งหลายก็เกิดแบบโอปปาติกะทั้งนั้นนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคำนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องยังไงคุณก็ต้องไปอ่านในเล่มเอาแต่ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะถอดได้ไหมนะแต่ผมพูดไม่ได้เพราะมันจะเปิดเผยประเด็นสำคัญของเรื่องนะครับโดยรวมผมอาจจะอ่านด้วยความบันเทิงมากไปหน่อยแล้วก็ได้ประเด็นเรื่อง Boy Love มาที่เป็นการเปิดประตูทำความเข้าใจงานกลุ่มนี้มากๆแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันได้นอกนั้นในงานเป็นสืบสวนสอบสวนหรือว่าในส่วนที่เป็นเบาะแสระหว่างทางรสชาติของวรรณกรรมผมอาจจะไม่ค่อยได้จากเล่มนี้สักเท่าไหร่แต่อ่านสนุกไหมอ่านสนุกครับบันเทิงไหมบันเทิงครับอ่านจบรวดเดียวในระยะเวลาสั้นไหมใช่ครับเพราะฉะนั้นเฉพาะตัว Key Takeaway ผมวางไว้ที่ประมาณ7ละกันนะครับในขณะที่ตัวไคลแม็กซ์ซึ่งเชื่อมโยงกันกับตัว Key Takeaway เนี่ยก็ไม่ได้ว้าวซะสุดๆอ่ะก็ว่ากันตรงๆเนาะแต่มันก็มีจุดที่ชวนคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยผมอ่ะ remind ถึงงานกลุ่มพวก local detective บางเล่มที่ผมชื่นชอบในอดีตยกตัวอย่างเช่นเล่มที่ชื่อว่าณที่ซึ่งความจริงไม่อาจดำรงอยู่ของปองวุฒิรุชิราชาครซึ่งเล่มนั้นผมเป็นบรรณาธิการด้วยชอบเล่มนั้นมากๆแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันขายไม่ดีนะงาน local detective บ้านเรามันขายไม่ค่อยได้ครับผมนึกถึงเล่มนั้นขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยประเด็นที่มันอยู่ในเรื่องคุณงามความดีคนที่เราเห็นเปลือกหน้าเปลือกตากันอยู่เราสามารถบอกได้ไหมว่าเขาคือคนดีหรือไม่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่ามกลางผู้คนมากมายเนี่ยเราอยู่ในสังคมแบบไหนงานสืบสวนสอบสวนที่เคลือบแฝงด้วย boy love เล่มนี้มันพาเราไปไกลกว่าจุดที่ผมจะจินตนาการอยู่ซะหน่อยก็คือการตั้งคำถามเรื่องศีลธรรมความดีคนดีแบบไหนกันนะคนดีกี่โมงอ่ะผมเชื่อว่าเราจะมีตัวละครแบบนี้ที่ปรากฏขึ้นมาในใจแล้วนึกถึงในชีวิตประจำวันได้หลายต่อหลายคนทีเดียวจบแล้วชวนคิดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือว่าจะเอาเป็นเอาตายในแบบงานสืบสวนที่เราอาจจะเคยอ่านกันแต่ให้เรามองว่ามันคืองานกลุ่มวรรณกรรมเล่มหนึ่งที่มีประเด็นสืบสวนสอบสวนระหว่างทางมีประเด็นความหลากหลายระหว่างทางและชวนจบในแง่มุมของการสรุปศีลธรรมในใจตนของเราอีกสักครั้งหนึ่งอย่างเข้มข้นเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับวรรณกรรมหนึ่งเล่มแล้วนะตัวไคลแม็กซ์ผมชอบนะผมชอบการตั้งคำถามแบบนี้ผมให้ไว้ที่ประมาณ8ละกันครับและสุดท้ายเมื่อเป็น overall ของหนังสือครับโดยรวมโดยสรุปมันเป็นหนังสือที่ไม่เสียเวลาในการอ่านแน่ๆถ้าคุณชอบอ่านงานสืบสวนสอบสวนผมว่าคุณอ่านเล่มนี้ได้และถ้าเกิดว่าคุณชอบงานวรรณกรรมที่ต้องตีความระหว่างทางหาความหมายของบางสิ่งบางอย่างผมว่ามันก็มีจุดที่คุณชวนคิด ได้เช่นเดียวกันภาษาก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะผู้เขียนก็มีจุดเด่นเรื่องการใช้ภาษาและสำนวนที่เล่าเรื่องได้สวิงสวายสวยงามอยู่แล้วขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการอ่านในวันหยุดเพลินๆอ่านรวดเดียวอ่านแล้วแชร์กับเพื่อนอ่านแล้วชวนคุยกันต่อก็ไม่ใช่หนังสือที่เสียเวลาในการอ่านแน่นอนนะครับ overall ของหนังสือเล่มนี้ผมให้ไว้อยู่ที่ประมาณ8ละกันนะครับหวังว่าคุณจะลองดูลองเปิดใจดูอ่านจบแล้วมาแชร์กันหรือถ้าเกิดเห็นเหมือนหรือเห็นต่างเชิญได้ในคอมเมนต์ผมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ร้างอยู่ซะหน่อยผมไม่ค่อยได้มาเปิดแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปผมคงจะกลับมาโฟกัสในบ้านแดงใน YouTube มากขึ้นก็คงจะได้เห็นแล้วก็อันไหนที่ผมตอบได้ผมจะตอบอันไหนที่อาจจะยังไม่ถนัดก็คงจะเว้นไว้เดี๋ยวอาจจะชวนผู้เขียนมาตอบให้ก็แล้วกันนะครับเชิญได้นะฮะโดยรวมสรุปเอาแค่นี้แหละครับอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ทำเป็นเล่นไปก็ใช้เวลาไป20กว่านาทียาวนานอยู่เหมือนกันเนาะก็พยายามรวบแล้วฮะ <laughs> ก็แต่เป็นคนพูดมากเลยไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ฝากไว้ด้วยกันครับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอกันก็กดไลค์กด Follow กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันปีหน้าน่าจะมีคอนเทนต์ดีๆมาโชว์กันเยอะมากขึ้นกว่านี้และฝากอีก EP หนึ่งด้วยครับ EP สุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในสัปดาห์หน้าปิดปีด้วยความสวยงามที่ EP 12 ก่อนจะขึ้นซีซั่นใหม่เนาะผิดพลาดประการใดไม่ชอบอะไรในซีซั่น1ทั้งหมดก็แจ้งนะครับบอกกันได้นะผมยินดีปรับปรุงนะเพราะว่า ในฐานะคนทำหนังสือในฐานะคนเล่าหนังสืออย่างผมเนี่ยสิ่งนี้ผมทำเป็นอาชีพไปแล้วอะผมไม่แคร์พวกคุณไม่ได้ผมต้องแคร์พวกคุณเยอะๆหน่อยแต่คำว่าแคร์ของผมไม่ได้เท่ากับการที่จะปิดบังหรือโกหกหรือว่าพูดในสิ่งที่สปอนเซอร์จะสบายใจแต่เพียงอย่างเดียวหรือว่าพูดในสิ่งที่พวกคุณจะสบายใจแต่เพียงอย่างเดียวผมก็เอาความชอบเอารสนิยมเอาบางสิ่งบางอย่างที่ผมเจอด้วยตัวเองเนี่ยมาแชร์กับพวกคุณนี่แหละส่วนพวกคุณจะรู้สึกอย่างไรนั้นจะชอบไม่ชอบจะสนับสนุนไม่สนับสนุนเป็นสิทธิ์ของพวกคุณครับแต่มันคงจะดีกว่าเนอะถ้ามันมีเพื่อนแชร์กันครับบอกกันได้ผมยินดีรับฟังอยู่เนาะกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยหรือถ้าไปตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือใน Instagram หรือใน Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับและถ้าจะยิ่งดีไปกว่านั้นฝากร้านอาทิตย์ละเล่ม bookshop ของผมเอาไว้ด้วยหนังสือวรรณกรรมมากมายในร้านนี้ก็ยังยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่เหมือนเดิมอยากให้เอาเล่มไหนมาลงอยากได้เล่มไหนอยากจะสั่งโอมากาเสะก็เชิญได้เช่นกันประมาณนี้เนาะฝากเยอะแล้ววันนี้ผมอาทิตย์ธรรมชาติลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้า EP สุดท้ายของซีซั่น1ครับสวัสดีครับ ว่าจะจัดว่าจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรที่สุดก็ได้พูดเยอะอยู่ได้พูดเยอะอยู่ดีโอปปาติกะอำพรางอ่านเถอะถ้าคุณตัดสินใจจะอ่านกาสักอังฆาตอยู่แล้วอยากอ่านโอปปาติกะอำพรางอยู่แล้วผมว่าอ่าน2เล่มนี้ก่อนจะได้มาเจอกับรจเลขกัมมันต์เล่มที่3ในจักรวาลฝาแฝดยอดนักสืบผมบอกเลยเลยว่ารจเลขนะแซ่บมากลองอ่านมีนาคมนี้นะครับ เจอกันครับ